ข้อ50ข้อใดเป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีข้อ1ผู้ใดเป็นผู้มีมิตรจิตคิดต้องการหรรษามีความยินดีปรีดา ยิ่งกว่ามีสินเงินทอง ข้อ2ตัวรอขอเรียกร้องให้ไทยผองช่วยรณรงค์ต่อชีพให้ยืนยงเป็นสมบัติวัฒนธรรม ต่อนะข้อ3ร่วมเอ๋ยร่วมใจจากทำการใดก็สมหมายถึงมีอุปสรรคมากมายแพ้พ่ายแรงรักสามัคคี ข้อ4อันคำไทยเรานี้ดีเหลือหลาย มีความหมายมีรสคำมีน้ำหนัก มีอำนาจเหนือใจคนชอบกลนัก ได้ประจักษ์คุณค่าน่าชื่นชมอ่ะ พี่ถามว่ากาพย์ที่เราเรียนรู้กันบ่อยๆในชั้นประถมที่เราผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่กาพย์ที่เราได้ยินบ่อยๆก็ต้องเป็นกาพย์อะไรนะทุกคนรู้จักอยู่อันเดียวแหละคือกาพย์ยานี11ถูกไหม ซึ่งพี่ถามว่ากาพย์ยานี11ลักษณะเด่นของกาพย์ยานี11จะต้องมีวรรคหน้า5วรรคหลัง6ถูกไหม วรรคหน้า5วรรคหลัง6ทั้งหมด4วรรคกลายเป็น1บทเพราะฉะนั้นถ้าน้องนับดูว่าถ้าวรรคข้างหน้ามี5วรรคหลังมี6อันนั้นคือกาพย์ยานีนั่นเองนับเลยที่ข้อแรกผู้ใดเป็นผู้มีมิตรเอามี6จิตคิดต้องการหรรษามี6เหมือนกันมีความยินดีปรีดามี6ยิ่งกว่ามีสินเงินทอง อันเนี้ยอย่างละ6 6 6 6 4วรรคมีสัมผัสกันข้ามติดกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกร6ถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าข้อ1เป็นกร6ก็ไม่ใช่กาพย์ยานีก็ผิด ข้อ2ตัวรอขอเรียกร้องมี5ให้ไทยผองช่วยรณรงค์มีประมาณ6เพราะว่ารณรงค์ถือว่าเป็น2คำได้นะ ต่อชีพให้ยืนยงก็มี5ถูกไหมเป็นสมบัติวัฒนธรรมก็มี6เพราะฉะนั้นอันนี้มีวรรคหน้า5วรรคหลัง6วรรคหน้า5วรรคหลัง6อ้าวตรงตามคุณสมบัติของ กาพย์ ยานี11เลยจริงป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละถูกต้องเป็นกาพย์ยานี11แน่นอน ถูกต้องตามหลักของวรรณกรรมวรรณคดีเลย ที่มาดูข้อ3ดูซิร่วมเอ่ยรวมใจมี4จากทำการใดก็สมหมาย มี7คำ ถึงมีอุปสรรคมากมาย7แพ้พ่ายแรงรักสามัคคีมี7ถ้ามี4 7 7 7แล้วคำประเภทนี้เขาเรียกว่าเป็นสักกวา ที่มันก็ไม่ใช่กาบถูกไหมเพราะไม่ใช่วรรคหน้า5วรรคหลัง6อันนี้ก็ผิดไป ส่วนใหญ่สักกวาจะเริ่มต้นด้วยประโยคแรกคือเป็น4วรรคแรกคือเป็น4นะ ส่วนข้อ4ล่ะอันคำไทยเหล่านี้ดีเหลือหลายมี8มีความหมายมีรสคำมีน้ำหนักอีก8มีอำนาจเหนือใจคนชอบกลนักอีก8ได้ประจักษ์คุณค่าน่าชื่นชมอ้าวมี8ทุกคำเลยแนวโน้มที่จะเป็นกร8ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าน้องลองนับคำน้องก็จะพูดได้คร่าวๆเลยว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นคำประพันธ์ประเภทไหนเพราะฉะนั้นถ้าน้องลองนับคำน้องก็ได้ว่าข้อแรกเป็นกร6ข้อ2เป็นกาบยานี11ข้อ3เป็นสักกวะและข้อ4เป็นกร8เพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อใดเป็นกาบยานีน้องก็ต้องตอบว่าข้อ2นั่นเองที่เป็นกาบยานี11เพราะมีลักษณะเด่นคืออะไรนะ วรรคหน้า5วรรคหลัง6นะคะ สรุปนะข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วของข้อสอบจริงของการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนรัฐบาลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชุดที่4ก็ขอให้น้องๆที่ผ่านการทำข้อสอบทุกชุดในวิชาภาษาไทยนั้นโชคดีในการสอบที่จะมาถึงในเร็วๆนี้แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ